สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ จากทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ มื้อนี้ลูกเฮ็ดกับข้าวอยู่ แม่บ่อยากกินกับข้าวแม่เลยต้มข้าวเปียก ต้มข้าวเปียกโบราณกินค่ะ อืมมาเด้อมาเด้อ บ่ได้กินกินกินขนมก่อน บ่ได้กินแล้วคิดฮอดคิดถึงกับข้าวก็มีอยู่จ้าแต่แม่บ่อยากปูผัดผงกะหรี่ <laughs> อ่า กับนึ่งไก่นะนี่ถ้วยข้าวเปียกแม่ต้มถ้วยเดียว เออมาบ่มีหอมเด้อแม่ซอยหอมแขกใส่สองหัวอืม สีมันเลยบ่งามบ่มีสีเขียวตัดแต่ว่าสีแดงนี่โอ้บักพริก แม่ ตำเอา เลือกหน่วยแดงๆ ตำตำตำ ใส่เลย น้ำร้อนเหยาะปั๊บ <laughs> มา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 กินนำแม่ แซ่บๆเด้อมาเด้อน้องแอนเด้อ สุรี่แม่หวานมา อืม มาเด้อมาเด้อ น้องลิสา อืม ลูกสาวคนใหม่ <laughs> น้องตุ๊กตา อืม มาน้องตู มีย่ามมากินนำกันเด้อ มามี มาทุกคนทุกคนอีท จอนมา สาธิต หมง พอดีเลยแม่ต้ม ใส่แต่พริกใส่หอมทอด บ่แม่นกระดูกหมูสำหรับต้มแม่เอาหมู <laughs> หมูว่าซั่นที่เหลือนั่นผัดอัน ผักรวมมิตรนั่นน่ะมาต้ม ใส่เห็ดหอม มันจะอยากจางหน่อยนึง น้ำปลาใส่นิดนึง บ่ใส่หลาย มาลูกต้มข้าวเปียก
เดี๋ยวจุ่มเขามา มันเริ่มจากพรรษา
ปลาซุ่มใส่
สอง
เอาไปคือบ่เห็นกระรองกระแรงคือประกาศประเกิดอีหยัง
ท่านหันเจ้ามาบอกออกไปออกไป
อืม เดี๋ยวนี้ประซุ่มอีหยังก็บ่เห็นประซุ่มเงินล้านก็บ่ประซุ่ม
บ่มีบ่มีอัน
เออเงินวันละบาทก็บ่เห็นประซุ่ม อืม
เขาบอกไปว่าช่วงเขาเอิ้นเขาไป กลางพรรษา
สำบายแล้วข่อยเซาได้เป็นกรรมกรกรรมการอีหยังนำหมู่แล้ว
ไหนกันก็ได้
อืม
ไป เสียงของ ชุมชนก็ขอไปว่าแต่เขาเจ้าไม่มาตั้งให้จักสิจังได มันจะเราแต่ละมือแล้วยังบอกคือยังมาบอกกันละ
อืม
เรียนน้ำช่วยโอ้ ทางไป ต้องเดี๋ยว
ของมักต้มเนื้อก็แซ่บ อืม กับข้าวอยู่นี่หนึ่งไก่ก็มี <laughs> แม่ผู้ยา อืมลูกก็เฮ็ด หนึ่งไก่กับปูผัดผงกะหรี่ รสอยากสดร้อนๆ ไม่ได้กินหลายมื้อแล้ว มามากินน้ำแม่เด้อ บ่เบิดก็ตามเด้อแม่เอาหานาทีเนาะโทรศัพท์แม่มันอยากร่วน แซ่บแซ่บ จั่งใดก็เบิดหิว ถ้าได้กินเผ็ดนี่แปลว่าแซ่บโลด มื้ออื่นแม่จะลงชุมชนเด้อแม่ไทย ภาพถ้วยกับเปียกไว้แล้วบ่มีหอม มีแต่บักพริก <laughs> จ้ะ แม่ติ๋วก็จะกินต่ออยู่นะคะเนาะ ก็ขอจบคลิปจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาเลิฟมารักมาไล่ให้นะคะ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จน พ้นภัยวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมาย